สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าใกล้จะหกโมงแล้วนะครับ ก็บอลลูนนะฮะลูกใหญ่เราก็ได้ขึ้นนะฮะทำการขึ้นเป่าลมแล้วนะครับ แล้วก็มีบอลลูนลูกเล็กอีกหลายสิบลูกนะครับ ตอนนี้นะฮะนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เริ่มทยอยมาในลานบอลลูนนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของวันที่สิบงานบอลลูนบึงบอระเพ็ดเฟสติวัลนะครับ ซึ่งบอลลูนแต่ละลูกนะฮะก็ขึ้นเกือบครบทุกลูกแล้วนะครับลองดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะฮะมาเยอะแยะมากมายนะครับ ดูนะฮะบางคนก็มากับเพื่อนกับฝูงถ่ายรูปกันนะครับ ดูครับบรรยากาศนะดูบอลลูนกันนะครับครับ ใครที่มีเพื่อนฝูงก็จับคู่ถ่ายรูปกันมีครอบครัวนะฮะพ่อแม่ลูกนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาจากหลายหลากหลายจังหวัดนะครับแล้วก็มีท่านสมศักดิ์ พันธปิงนะฮะท่านนายกนะฮะเป็นหัวเรี่ยวจัดงานในครั้งนี้นะสุดยอดมากๆครับตอบรับจากประชาชนและนักท่องเที่ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับครับนะฮะถ่ายรูปบอลลูนเนี่ยพ่อแม่ลูกนะครับนะครับบอลลูนยักษ์ครับนะครับโอเคท่านสมศักดิ์
สวยนะ ไม่ และสีเขาสวยสวย
ครับครับท่านสมศักดิ์พันธปิงคณะผู้บริหารจัดงานในครั้งนี้ครับอันนี้ก็เป็นท่านนายกนะฮะอบต.หนองปิกนะครับท่านก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นบอลลูนยักษ์ ครับ นี่ครับท่านนายกของปิงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ ขายอะไรวะเนี่ยปีเนี้ย
ก็กาแฟสดพี่ผมอยากเป็น
ได้ครับ
คนถ่าย ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับท่านครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับท่านครับ
ให้ชาวบ้านถ่ายมั่งมา โอเคยังไง
เอ่อท่าน อันนี้ไลฟ์สดอยู่ครับท่านครับ
อ๋อไลฟ์สดเหรอ
ครับอันนั้นกล้องนู้นครับท่านครับกล้องนู้นครับ
อากลมรถก่อน
ครับผม นะครับท่านครับวันนี้ผมอ่ากาแฟสดดอยร้านดีคอฟฟี่นะครับก็
โอเค อ๋อ
ผมได้สอบถามอ่าลูกค้าที่มาในงานนะฮะทุกคนตอบรับบอกว่ายอดเยี่ยมมากครับปีนี้ระบบการจอดรถจอดลา
เหรอขอบคุณมาก เหรอขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วต้องขอบคุณคนที่มาเที่ยวเนาะ
สุดยอดเลยครับท่านครับ ครับ
เออทำให้มันคึกคักทำให้เงินมันไหลเวียน
ครับ
เนาะคนละเล็กคนละน้อยผ่านมือแม่ค้าไปตลาดหมดละ
ครับ นะฮะ ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับท่านครับนะนี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของท่านนะครับ
<laughs> โอเค โอเค ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ เอาละฮะนี่ก็คืองาน นะครับซึ่งท่านก็ได้ให้คำสัมภาษณ์นะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ไลฟ์สดเรานะครับ งานบอลลูน นะครับนักท่องเที่ยวนะฮะก็ มีนะครับ ขออนุญาตครับพี่มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย ไลฟ์สดอยู่ครับ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ว้าวว่าไง ว่าไงครับเห็นบอลลูนไหมคะลูกเออ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆน้องๆมาจากจังหวัดไหนกันครับ นครสวรรค์อยู่เขตไหนคะลูก
ดาว TikTok ค่ะถ่าย
เหรอโอ้เยี่ยมเลยไหนพูดหน่อยสิไหนพูดหน่อยสิ
อะไรฮะ
เป็นไงบ้างงานบอลลูนปีนี้
โอ้ดีมากเลยครับดีที่สุดครับ
โอ
ช้อบมากเลยครับ
เยี่ยม โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยอ่าน้องๆว่าไงครับว่าน้องๆอืม นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับอืม นี่ครับกำลังเป่าแก๊ส ครับ อืม ครับ โอเค
มามามาเดินมา
นะครับเราก็จะเดินสัมภาษณ์นะฮะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนครสวรรค์นะครับว่ามาจากจังหวัดไหนกันบ้าง สวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนกันครับ
เอ่อจังจังหวัดอุทัยค่ะอำเภอลานสักอำเภอลานสัก
อุทั ยเป็นไงบ้างครับมาเที่ยวแล้วสวยไหมครับ
สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
เอ่อชอบไหมครับ
ชอบค่ะผัก
ที่จอดรถเป็นไงบ้างครับ
เอ่อสะดวกสบายดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อืม โอเคสวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนกันครับ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรโอ้เป็นไงไหมครับที่จอดรถจอดลา
อำเภอพาน ก็สะดวกดีค่ะ
สะดวกสบายดีนะครับโอเคเป็นไงบ้างลูกสวยไหม
สวยค่ะ
เออเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่เนาะโอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีครับไลฟ์สดครับไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดไหนกันครับ
ชัยนาท
ชัยนาทเป็นไงบ้างลูกเห็นหมูเด้งยังลูก เห็นยัง
เห็นเห็นยังครับ
เห็นหมูเด้งยังครับ ไหนอยู่ไหนลูกหมูเด้งอยู่ไหนครับ ไหนหมูเด้งอยู่ไหนตัวไหนหมูเด้งตัวไหนลูก หมูเด้งอยู่ไหนนู่นตัวโน้นนู่นโอ้ โอเคขอบคุณครับอืม นะครับ สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากอำเภอเก้าเลี้ยวค่ะ
เก้าเลี้ยว โอ้ว่าไงลูก ว่าไงคะลูก สวยไหมหมูเด้งสวยไหมเห็นหมูเด้งยัง เห็นแล้ว อืม หมูเด้งตัวโน้ตใช่ไหมใช่ไหมโอเค ขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มาจากนครสวรรค์
มานครสวรรค์โอเค เป็นไงบ้างครับ ปีนี้
มาปีแรก
ปีแรกใช่ไหมสวยไหม
สวยดี
โอเค ขอบคุณครับ แล้วรถมากันยังไงฮะ
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์โอ้ดีคล่องตัวดีเนาะขอบคุณครับ โอเค โอ้วันนี้มีเดอะด็อกมาด้วย สวัสดีครับพี่มาจากจังหวัดไหนครับ
อยู่นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์โอเค อยู่เขตไหนครับครับอีอ่า
อยู่ทับกิจค่ะ
แล้วพี่มาไงฮะ
มากับน้องสาวแล้วก็มากับหลานค่ะ
แล้วรถที่จอดรถเป็นไงไหมครับ ปีนี้
โอเคดีมากเลย
โอเคดีมาก ขอบคุณมากครับ
บริการเป็นเยี่ยมค่ะ
โอ้ขอบคุณครับพี่ไลฟ์สดอยู่ครับขอบคุณครับ โอเค ขอโทษครับน้องมาจากจังหวัดไหนครับ
จากกำแพงเพชร
กำแพงเพชรเป็นไงบ้างมากันยังไงครับ มาใช่มาโอ้กำแพงเพชรเลยนะ โอ้ยเก่งเป็นไงบ้างครับ สวยไหม โอเค แล้วอันนี้มาครั้งแรกหรือมา ครั้งแรกพี่แล้วไม่ได้มาเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นน้องจากกำแพงเพชรนะครับ โอเคสวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
สุโขทัย
สุโขทัยอุ้ยมาไกลมากเลยมากันยังไงครับเนี่ย
รถส่วนตัว
รถส่วนตัวเป็นไงบ้างฮะที่จอดรถเป็นไงบ้างปีนี้
อะไรนะคะ
อันนี้มาครั้งแรกไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วที่จอดรถเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ ได้จอดหน้าๆเพราะว่ามาไว
โอ โอ้เก่งมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนกันครับ พิษณุโลกอู้มาไกลมากเลย แล้วพี่มารถส่วนตัวหรือมายังไงคะเนี่ย
มารถมารถส่วนตัว
เหรอฮะเป็นไงบ้างครับที่จอดรถโอเคไหมครับ โอเคขอบคุณนะครับเออโอเคครับอืมโอ้อันนี้นะฮะมาเป็นทีมเลยนะครับ ขออนุญาตครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้มาจากจังหวัดไหนกันครับ
อุทัยค่ะ
อุทัยเป็นไงบ้างครับ ปีนี้สวยไหม
สวยค่ะ
แล้วฮะ ที่จอดรถเป็นไงบ้างครับ
สะดวกสบายค่ะ
ลาโอเยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้ออกช่องไหนคะ
อ่า อันนี้เป็นไลฟ์สดของนครสวรรค์นะครับ อ่า ขอบคุณครับ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากอุทัยเหมือนกันค่ะ
อุทัยอ๋อ มาก้นเดียวกัน โอ้ น่ารักมากเลยทีมนี้นะฮะ อุทัยธานีโอ้ ดูฮะ ดูการถ่ายรูปครับ โอ้โห เป็นไงฮะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศจากอ่าพี่นักท่องเที่ยวนะฮะ หลากหลายจังหวัดนะครับ โอเคครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ จังหวัดไหนครับ
คนคอนหวานจ้า
ของหวานอุ้ยน่ารักเลยแสดงว่าเที่ยวบ่อย <laughs> เป็นไงบ้างปีนี้โอเคไหม
มาจากกลางแดด โอเคครับ
โอเค โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับเฮ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับ มาจากจังหวัดไหนครับพิจิตรโอเค เป็นไงบ้างครับ มากันเยอะไหม
มากันเยอะ
นะฮะ แล้วที่จอดรถเป็นไงบ้างครับ
สบายสะดวก
โอ
สะดวกสบาย
้โอเคครับ นี่ฮะขอบคุณมากเลย
บริการดีจังเลย
เออ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
จ้า
โอเค ว้าวน่ารักจังเลย สวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนกันครับ
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์โอ้ยคนบ้านเดียวกันเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้กำลังทานเลยโอเคครับ นะครับนี่ก็เป็นสัมภาษณ์จากนะฮะนี่นะฮะมีนักท่องเที่ยวนะมีโต๊ะ วี ไอ พี ด้วยนะสัมภาษณ์ซะหน่อยมาจากจังหวัดไหนครับพี่
มาจากลำปางค่ะ
อุ้ยมาจากลำปางไหนแอลลำปางให้ฟังหน่อยที่ครับว่าบอลลูนเป็นยังไงบ้างปีนี้
บอลลูนปีนี้เหรอคะ
ฮะ
สวยงามมากค่ะนายกเก่งมากค่ะ
โอ้ โอ
ที่จอด้รถเยอะแยะเลยค่ะสุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยโอเคนะครับพี่
สุดยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะฮะเรามาดูกันต่อนะครับแล้วก็จะเดินหานักท่องเที่ยวนะฮะ นะครับ นะครับไปครับโอ้โหนี่บอลลูนก็ขึ้นกันฮะหลายลูกแล้ว นะครับอืม โอเค ขออนุญาตครับสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับอันนี้เป็นไลฟ์สดจากนครสวรรค์นะครับอ่ามาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่คนนครสวรรค์ค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับปีนี้เป็นไงมั่ง
เยี่ยมค่ะสถานที่ใหญ่
โอเคที่จอดรถเป็นไงมั่งครับ
ที่จอดรถดี
โอ้เยี่ยมเลยครับโอเคขอบคุณมากครับ
มีบริการรับ
ขอบคุณครับอืมเนี่ยฮะ อ่านักท่องเที่ยวบางคนนะฮะเขาก็จะมาจับบอลลูนนะฮะก็ถ่ายรูปด้วย นะครับสวยงามมากๆเลย นะครับนี่ฮะบางคนก็เข้าคิวรอเพื่อถ่ายรูปนะครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะลูกใหญ่ขึ้นแล้ว อืม นะครับโอเคมาสัมภาษณ์น้องกันดีกว่า อ่า น้องครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับไลฟ์สดนครสวรรค์ครับมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ นมาจากนครสวรรค์นี่แหละค่ะ
เอ้าเป็นไงมั่งปีนี้ที่จอดรถเป็นไงมั่ง
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมโอเคแล้วน้องล่ะครับดีไหม
เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วมากันยังไงคะ
มอไซค์
โอ้ดีมากเลยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับ อืมนะฮะมาดูกันนะครับ นี่นะฮะลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่อ่าได้เข้าคิวนะครับขึ้นบอลลูนยักษ์นะฮะขึ้นฟรีนะครับ ขึ้นฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ โอเคนะครับเราสัมภาษณ์ต่อ นะครับนี่ฮะบอลลูนยักษ์ขึ้นแล้ว สวัสดีครับขอโทษนะครับมีไลฟ์สดจากจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ่า จากแพร่ครับ
จากแพร่โอ้โหมาไกลมากเลยเป็นไงบ้างครับพี่มาเที่ยวครั้งแรกหรือว่าสองครั้งแล้ว
ครับ ม ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเป็นไงไหมฮะสวยไหมครับนครสวรรค์
สวยครับ
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจครับ
คิดว่าปีหน้าจะมาอีกไหมครับ
ปีหน้าก็คงจะมาอีกครับ
โอ้น่ารักมากเลยครับแล้วที่จอดรถจอดลาเป็นไงบ้างครับ
สะดวกสบายครับผมมาตอนประมาณบ่ายสี่โมงก็จอดลานสองก็
สะดวกสบาย
ไม่ค่อยมีรถเลยครับ
โอเคครับเพราะว่าตอนปีนี้นะฮะท่านนายกท่านเตรียมที่จอดรถไว้เยอะมากนะฮะถ้าเกิดบางคนก็จะขึ้นฝั่งโน้นก็จะมีเรือ
ครับ
พามาฝั่งนี้ด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมาจังหวัดไหนครับ
อ๋อ อยู่ที่นครสวรรค์
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ แล้วก็เดินหานะฮะนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวนะฮะทุกคนก็โอ้โห happy มากครับ นี่นะฮะบอลลูนนะครับ นี่เข้าแถวเลย โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ อืมนะครับ ดูบรรยากาศไปรอบๆก่อนนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ อืมนะครับ อันนี้ก็มาครอบครัวนะครับ เนี่ยนะครับครอบครัว โอเค ครับ โอเคครับ ขออนุญาตครับ อันนี้ไลฟ์สดมาจากจังหวัดไหนกันครับ
จังหวัดนครสวรรค์
โอ้ ดีมากเลยครับ โอ้ มาครอบครัวน่ารักมากเลยนะครับ จากนครสวรรค์นะครับนะฮะ ที่เท่าที่ผมสอบถามมานะครับ ก็มาโอ้เยอะมากครับ หลากหลายจังหวัดเลยนะครับ ก็อันดับหนึ่งนะฮะที่สัมภาษณ์นะก็จะเป็นจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นอันดับหนึ่งทุกคนก็เที่ยวแล้วก็บอกประทับใจสวยสวยมากนะครับโอเคครับ <coughs> นะครับสวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
คะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
อยู่นครสวรรค์ค่ะ
โอ้ดีมาก ปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
ที่จอดรถเป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณครับ นี่คือคำชมจากนักท่องเที่ยวนะครับนครสวรรค์ครับ โอเคครับสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าจังหวัดไหนครับเนี่ย มาจากจังหวัดไหนครับ
อยู่ที่นี่แหละครับ
โอ้ดีมากเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับอืมสวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
นครสวรรค์
โอ้จังหวัดนี้แล้วครับ นี่เป็นไงบ้างปีนี้โอเคไหมสวยกว่าปีที่แล้วไหม
ปีที่แล้วไม่ได้มา
ไม่ได้มา โอ้นะแสดงว่าปีแล้วก็สวยนะครับ โอเคครับเนี่ยมาครอบครัวใช่ไหมครับเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณครับอืมอืมอืมสวยงามนะครับ นี่ฮะอ่า เจ้าหน้าที่นะก็ถ่ายรูปกับประชาชนนะฮะเป็นกันเองมากๆเลยสวัสดีครับนะฮะนี่ฮะเจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยนะครับ นี่ทุกคนเลยครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ไลฟ์สดอยู่ครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ ใครจะสัมภาษณ์ใครดีนะฮะ อ่า ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
ตำรวจท่องเที่ยวค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวครับ อันนี้เป็นตำรวจท่องเที่ยวของสวรรค์นะครับ
ของ
เป็นไงบ้างครับปีนี้
นครสวรรค์ครับ ครับปีนี้ก็คึกคัก
คึกคัก
กว่าปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว
เพราะว่าแต่ทางของอบจเขาก็จัดสถานที่นะครับเป็นที่จอดรถอะไรไว้เยอะมากเลยครับ
อืม
พร้อมพร้อมที่จะรองรับ
ครับ
นักท่องเที่ยว
อืมโอ้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มากนะครับ
นะครับ
ที่อำนวยความสะดวกนะให้กับประชาชนนะครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ก็จากที่ผมสัมภาษณ์นะฮะประชาชนที่มาท่องเที่ยวแถวนี้ ทุกคนบอกว่าปีนี้ที่จอดรถดีมากๆนะครับ ทุกคนเข้าออกสะดวกนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะฮะต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่าอ่ะครับ เราไปสัมภาษณ์กันต่อนะครับโอเคครับสวัสดีครับขอโทษครับ มาจากจังหวัดไหนกันครับเนี่ยอ๋อเอาน้อย <laughs> ตาลาย โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ อ่าไปฮะ เราไปสัมภาษณ์กันต่อนะครับ นี่นะฮะบอลลูน โอ้โห ตัวนี้นะครับ สวยงาม โอเคนะฮะ มีเด็กๆนี่นั่งต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่มาจากจังหวัดไหนครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์โอ้เด็กๆเป็นไงมั่งเด็กๆเห็นหมูเด้งยัง
เห็นแล้วค่ะสนุกมากเลยค่ะ
หมูเด้งอยู่ไหนคะหมูเด้งอยู่ไหนคะลูกตัวไหน
อ๋อตัวนั้นค่ะ
ไหนอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวแล้วเต่างอยมาไหมเต่างอย
เต่างอยอยู่นั่นค่ะกำลังล้อยไปค่ะ
โอ กำลังลอยเลย โอเคครับ นี่จากเด็กๆโอเค
คาปิบาร่าน่ารักมาก
ขอบคุณครับ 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 สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ มาจากจังหวัดไหนกันครับ
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์โอ้โหมาไกลมากเลย อยู่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะนี่ไลฟ์สดอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างที่จอดรถจอดลาปีนี้
ปีปีนี้ดีมากเลยครับ
ปีดีมากใช่ไหมแสดงว่าปีนี้ที่แล้วเคยมาใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้มาครับผ่าน
อ๋อไม่ได้มา <laughs> ทางผ่านโอ้สวยไหมฮะปีนี้
ได้ครับผ่านแต่ว่าปีนี้เข้ามาเลยก็สวยอยู่
อ๋อนี่นะฮะ
สวยดี
มาครอบครัวใหญ่เลยครับ ดูครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ อืมสวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาจากจังหวัดไหนครับ มาจากจังหวัดไหนกันครับเนี่ย
อยู่ที่นี่แหละค่ะ
อ๋อที่นี่โอเคนครสวรรค์ครับนครสวรรค์อีกแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
มานครสวรรค์ครับ
โอ้นครสวรรค์อีกแล้วครับ เป็นไงบ้างปีนี้ที่จอดรถ
ดีกว่า
โอ้ดีไหมฮะ
ดีครับดี
โอ้นะฮะ โอ้ขอบคุณครับ
ปีที่แล้วรถติดมาก
แล้วฮะ ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวเราจะเอาเอาเอาคำติชมไปพัฒนาให้ดีขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้นี่กำลังทานกันเลยฮะขอโทษครับมาจากจังหวัดไหนคะลูก ฮะ จังหวัดไหนคะ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรอูเป็นไงบ้างปีนี้มาปีแรก
อลังการมากเลยค่ะมาปีแรก
โอ้น่ารักมากจากกำแพงเพชร
มาปีที่แล้วนี่รถติดเข้าไม่ถึง
แล้วฮะโอ้ปีนี้ที่จอดรถจอดลาเป็นไงบ้าง
ปีนี้สุดยอดเลยค่ะที่จอดรถสุดยอดเลย
โอเค โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นะนี่คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าทั้งหมดนะครับในร้านเราอ่าในบึงบอระเพ็ดนะฮะก็มี ร้านค้าหลากหลายร้านค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่ อ่ามาจากต่างจังหวัดและในตัวจังหวัดนะฮะ ทุกร้านค้าบอกว่าขายดีมากๆนะครับนักท่องเที่ยวจาก หลากหลายทุกจังหวัดนะฮะให้การสนับสนุนได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะอ่าร้านกาแฟดีคอฟฟี่ดอยล้านนะครับซึ่งเป็นกาแฟสดนะฮะ ซึ่งลูกค้าทานแล้วก็กลับมาทานอีกรอบหนึ่ง ทุกท่านบอกว่าอร่อยนะฮะ นะครับอ่ะทีนี้เรามาสัมภาษณ์กันต่อครับ ขอโทษครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากอ่าอุทัยครับผม
โอ้เป็นไงบ้างครับปีนี้ครั้งแรกไหม
อ๋อครั้งแรกนะครับผม
ครั้งแรกเป็นไงบ้างสวยไหมครับ
อ่าสวยมากครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนกันครับ
อ๋อนครสวรรค์
โอ้น่ารักมากเลยแล้วฮะเป็นไงบ้างปีนี้
อลังมากเลยค่ะสวยมาก
อลังการมาก โอเค
พื้นพื้นที่แบบ
อืม
กว้างของกินเยอะ
ละโอเค เห็นหมูเด้งยังลูกหมูเด้งตัวไหนอะ ไหนน้องชี้ดูดิเว้ยนี่นะครับนี่ขวัญใจนักเด็กนะครับหมูเด้งนี่อันนี้ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรนะ
อันนี้ตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ อืม สวัสดีครับน้องมาจังหวัดไหนครับ
คะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
สัมภาษณ์ไปแล้ว
เออ <laughs> อะไรคนเยอะเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค นะครับนี่ฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย <coughs> นี่ครับเขาให้มีการจับบอลลูนและถ่ายรูปด้วย นะครับสวัสดีครับมาจากจังหวัดไหนกันครับ น้องบัวโอ้เป็นไงบ้างครับปีนี้ สวยไหม
สวยครับ
โอเคอันนี้มากันยังไงฮะมารถกระบะ
รถกระบะ
แล้วที่จอดเป็นไงบ้างครับ
ที่จอดดีครับสะดวกสบาย
จอดสะดวกสบายดีค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับ
มีรถบริการอย่างดี
<coughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็ <coughs> นี่ครับ บึงบอระเพ็ดเรามีฮะ ซุ้มไฟนะฮะสวยๆให้กับนักท่องเที่ยวมาถ่าย นะครับอืมนี่ฮะ นักท่องเที่ยวก็มาสองคนสามีภรรยานะครับก็มาถ่ายรูป นี่ครับ <coughs>
โอเค
โอเคครับ ก็เดี๋ยวคงต้อง ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กาแฟสดดอยล้าน นะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
อ้าวสัมภาษณ์หน่อย
ด้านนี้เลยครับด้านนี้ทั้งคู่เลยครับพี่ เป็นยังไงบ้างปีนี้
เป็นการจัดงานที่ มีระบบระเบียบดีมาก อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งสถานที่จอดรถ แล้วก็ทางเดินต่างๆ รวมทั้ง สิ่งสาธารณูปโภค เช่นห้องน้ำ ก็ก็มีบริการให้การชมพิพิธพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็สามารถเข้าชมได้ฟรีตลอดงาน อันนี้ถือยกความดีความชอบให้กับท่านนายกอบจนะครับ ท่านสมศักดิ์จันทพินครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับนี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนครสวรรค์นะครับ โอเคครับ ต้องขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ